สวัสดีวันศุกร์ค่ะทุกคน เย้ weekend แล้ว ก็ อุ๊ยเดี๋ยวนะ ดูสภาพก่อน เหนื่อยมาก วันนี้ได้กลับบ้านเร็วกว่าเดิม ก็นะคะ ก็เลยแวะมาเอากุญแจเข้าบ้านมาดูบ้าน เห็นไหมแวบๆพื้นเสร็จแล้ว <laughs> ดีใจมากเลย แอบมาดูก่อนโกนะ โกก็อยากมาดู <laughs> ขำขำขำ ก็นะคะ ก็ความเปลี่ยนแปลงยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ก็อาทิตย์นี้ช่างมาทำพื้นอันนี้นะคะ ตรงครัวก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ แต่ว่าก็ตู้เย็นเอาออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านเราถึงนี่แล้ว เห็นไหมมีพื้นมาลงด้วย เมื่อวานนี้เรามาดูแวบๆรอบหนึ่งนะคะ ก็รีบอะนะ วิ่งเข้ามาดูแล้วก็วิ่งออกเลย ก็วันนี้จะเข้ามาดูพร้อมโกนะคะ ก็นะคะ เสร็จแล้ว พื้นเสร็จแล้ว เหลือตรงนี้ลิสต์เองขอบๆนะคะ ที่เอาไม้ เดี๋ยวจะเอาเป็นลิสต์ไม้มาวางไว้ เอามาติดมาวางนะคะ ตื่นเต้นใกล้เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำค่ะ เห็นไหมเฟอร์นิเจอร์เริ่มมาลงแล้ว นี่นะคะ ก็เป็นตู้ 60 60ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็มีแบบ 2 อันน่ะนะ ดูไปดูมามันเล็กจังวะ <laughs> ก็ไม่เล็กหรอกเนาะ เก็บสมบัติได้อยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นปลั๊กไฟเหรอ อ๋อ นี่เป็นปลั๊กไฟนะ เป็นสายไฟต่อกระจกที่เป็นไฟนะคะ นะ แล้วก็มาดูฝั่งนี้กันบ้าง เหนื่อยกับช่าง เหนื่อยใจกับช่างมากเลย ทำงานกันยังไงเนี่ย เมื่อวานอันนี้ก็มีปัญหานะคะ เพราะว่า พอต่ออ่างเสร็จแล้วนะคะ ปรากฏว่า ต้องย้ายฝั่งนะคะ เพราะว่าอันเนี้ย มันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันติดกับก๊อกเกินไป คือแบบช่างวัดยังไงอะ ทำไมไม่ให้มันขึ้นมาสักหน่อยนึงอะไรเงี้ย ให้มันติดอ่างขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ถ้าอันนี้ก็จะใช้การไม่ได้นะคะ ที่ดิสเพลย์ตรงเนี้ย ต้องกลับด้านมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คือแบบ โอ้ยช่างทำงานกันยังไงวะเนี่ยเซ็งเป็ดมากเลย อันนี้ก็ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่านะเนี่ยก๊อกเราเนี่ย สายฉีดตูดไม่งั้นซื้อแบบ อัตโนมัติมันเลย อารมณ์เสีย ไปค่ะ ก็ นะคะคุกเกอร์มาติดแล้วนี่ ติดแล้วแล้วก็ อันนี้ก็เป็นถังคุกเกอร์นะคะสรุปว่า ไออันเนี้ยมันวางไม่ได้ด้วยเหตุผล ยังไงก็ไม่รู้ว่าเราจำไม่ได้ แต่ว่า มีความจำเป็นต้องเจาะรูลงไปในอันนี้นะคะเพราะว่าไออ่างที่เราได้มาผิดเนี่ย มัน มีความลึกเกินอ่างที่เราสั่งไปนะคะ อ่างที่เราสั่งไป190เซนติเมตรความลึกแต่อันเนี้ยที่ได้มาคือ220นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่มีที่ให้ อะไรสักอย่างเนี่ยไอ้ขวดนี้แน่ๆเลยอะมันไม่มีที่ โอ้ยคือตอนนี้คือแบบเซ็งไปหมด ทำอะไรกัน แล้วถังขยะเราเนี่ยมีที่ให้ถังขยะเราไหมเนี่ยฮะ เริ่มอารมณ์เสียแล้วนะ นี่ตอนแรกที่ไมโครเวฟมันผิดนะคะตอนนี้ ได้สีดำมาแล้วนะคะ ช่างเขาเรียกว่าอะไรคนขายเซเว่นอ่ะเขาไปเปลี่ยนให้เรา นะคะน่ารักมากรุ่นใหม่มันออกมาคือไม่ต้องมีแบบ metal stripe ดูข้างบนนะเลิศมาก แวะมาดูห้องน้ำเล็กห้องน้ำเล็กก็เฟอร์นิเจอร์ลงแล้วนะคะ แล้วก็ชักโครกมาแล้ว แอบดูหน่อยสิ Rimless มันเป็นยังไงเนี่ย Rimless มันเป็นยังไงมีคนใช้แล้วหรือยังเนี่ย เป็นไงวะ
Tilsendt fra Haslev.
I stedet for at få det fra Næstved eller Haslev. Eller, ja, det er rigtigt.
Ja, det er typisk Haslev meget. Hvis ikke man boede tæt på, så er det Haslev, der var hovedlageret, man sendte ud fra.
Bare tåbeligt at tabe kunder
Ja.
på den måde.
Ja.
พวกเราก็เดินดูรอบบ้านนะคะว่ามีร่องรอยตรงไหนบ้างที่ เป็นร่องรอยสีดำเป็นร่องรอยแบบ ถูกขีดข่วนหรือว่าสกปรกนะคะเพราะฉะนั้นช่างต้องมาทาสีอีกรอบเห็นไหมดำๆตรงนั้น นะคะข้างล่างก็มี
Om det er godt til bier og
Det er en naturgrund jo.
Ja, det er vi. Der er godt for biodiversitet, eller hvad det er, det hedder.
เรามาดูด้านนอกกันนะคะ
Den kører der rundt der, altså
ไม่มีอะไร
så er det, hvordan er nu alle de der pletter, det er sådan noget, der går væk. Sådan
Noget af det.
noget af det.
Noget af det er overfladen, Stenene, og noget af det er syren, der trækker ud. Og det er jo så, hvordan det bliver vasket.
Ja.
Men noget af det er altså også stenene, der har sådan nogle,
Ja.
Ja, der er spraglet i farverne, eller hvad?
der er spraglet i overfladen.
Ja. Åh, men det her,
Nej, det ved jeg faktisk ikke.
det er vel ikke spraglet, eller hvad?
Det er mørte. Nej, det er mørte. Ellers så sender vi lige Brian rundt udenfor.
Vi har altså fået duer her. Det er det,
วันนี้เราก็มาตรวจบ้านนะคะ
det er med på den mad. Jeg tror nok, vi har ikke hørt det længere, men det må have sagt raballer og fået noget ondt i hovedet.
Ja, der ligger der jo ikke mere, så enten er der nogen, der kommer enten eller også der.
Nej, det er også ja.
Det er da blevet meget godt.
Jeg synes det er.
เนี่ย
Og hvis man ser, prøv at se på terrassedøren der, folddøren, midt på den, der stopper vi med pladen.
ซ้าย Flot.
Se hvor mørkt murværket er over til nedefra
อันนี้ เป็นแบบว่าไม่มีรูนะคะ ไม่อยากได้ที่มันเป็นแบบช่องๆ
i forhold til hinanden, at det kaster lys ned.
กลัว แมงมุมอยู่
Og se de øverste fire skifter der, hvordan det er lysnet op i forhold til murværket.
Ja, at det er blevet hvidt.
อ๋อ
Ja.
Ja, det er faktisk blevet rigtig godt.
Yeah.
Det lysner noget op på det her.
I forhold til, ja, hvor mørkt det er dernede.
Ja. Det er rimelig afslørende, hvor til pladen går.
Ja, det er det faktisk. Men det er meget sjovt at se.
Vil du gerne op og kigge?
อ่าฮะ
Ja, I kan sagtens gå op og.
Det er
Ja, jeg kan sagtens det.
Der står også en stige, du kan tage med op, så du kan komme helt op.
Det er meget godt.
Flot. <laughs>
Der er i hvert fald god udluftning på.
Ja. Men det kan der jo komme. Jeg synes, Therese snakker om, at hun vil tavlen.
โอ้เตาเรามาแล้วนะคะ สวยงามมาก แล้วก็มีไมโครเวฟแล้วก็เตาอบนะคะ เตาอบแล้วก็ติดต่ำหน่อยนะ เพราะว่าคุณแม่ไม่ได้สูงมากนะคะ ตรงนี้มีปัญหานิดนึง เพราะว่ามันไม่เท่ากันนะคะ เห็นไหม ข้างๆนี่มันออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างจัดให้นะคะ
Åh, men de har jo telefoner og alt sådan noget, men det var bare mere for at
ก็มีติดซ็อกเก็ตด้านข้างแล้ว สวยงามมาก
Jeg har jo stående på
แล้วก็เราคุยกันเรื่องไฟว่าจะเอาไฟเล็กหรือไฟใหญ่ ของบ้านเราเป็นสปอตอันเล็กนะคะ ไออันเนี้ยไม่หนามากนะคะ เป็นอันนี้ เขามี2อันให้เลือก อันนี้มันไม่ค่อยสปอตอ่ะ อันนี้มันสปอตไปอ่ะ อันเนี้ย แต่อันนี้มันจะกว้างๆ สว่างๆดี